ลูกบุญธรรมมีสิทธิ์เท่าลูกแท้ไหม ลูกบุญธรรมมีสิทธิ์รับมรดกไหม หรือพอโตแล้วไม่มีสิทธิ์อะไรเลย ตามกฎหมายไทย ถ้าเป็นการรับบุตรบุญธรรมโดยถูกต้องตามกฎหมาย สิทธิ์ของลูกบุญธรรมเทียบเท่าลูกโดยสายเลือดทันที ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ เมื่อจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมแล้ว ลูกบุญธรรมมีฐานะเป็นผู้สืบสันดาน มีสิทธิ์รับมรดก มีสิทธิ์ใช้นามสกุล และมีสิทธิ์เหมือนลูกแท้ทุกประการ แต่ถ้าเลี้ยงดูเฉยๆ ไม่ได้จดทะเบียนรับรองบุตรบุญธรรม ตามกฎหมายจะถือว่าไม่มีสถานะเป็นบุตร เท่ากับไม่มีสิทธิ์รับมรดกโดยอัตโนมัติ อีกเรื่องที่หลายคนไม่รู้ ไม่จดทะเบียนแล้ว ความสัมพันธ์ทางกฎหมายกับพ่อแม่แท้จะสิ้นสุดลง ยกเว้นเรื่องห้ามสมรสกันตามสายเลือด ความรักไม่ต้องใช้กฎหมาย แต่สิทธิ์ในทรัพย์สินต้องใช้กฎหมายรับรอง ติดต่อสอบถามหรือปรึกษากับทนายได้ที่เพจ Facebook หรือ Instagram Disavorabuthlaw หรือสแกน QR Code ไลน์นี้ได้เลยค่ะ